กี่คนแต่มึงเสือกออกมานะคะกระโดดงับเอง เขาไม่ได้เอ่ยชื่อแต่เหมือนรู้ตัว คือจริงๆในวงการเขารู้กันหมด นะคะที่ทักษิณพูดบอกว่าเมียสามลูกห้าไม่มีงานทำแต่ส่งลูกไปเรียนเมืองนอกเนี่ยใครวะ
Groups that we're dealing with now.
นะ ใครล่ะ จริงๆแล้วนะคะกลางเกินเบอร์ค่ะระบายความในใจหาอะไรนะคะระบายความในใจแบบนี้มันใช่เหรอระบายความในใจก็ระบายออกมาไม่ใช่มาคิดมาแค้นมากลางเกินเบอร์แล้วถามว่าที่เขาพูดเนี่ยเขาเอ่ยชื่อมึงสักคำไหมคะ แล้วมึงกระโดดงับทำไม นะคะยังไม่รู้ตัวเองอีกเหรอคะ มึงไม่ต้องมาทำเพื่อชาติหรอกค่ะ มึงแค่ทำนะคะคือไม่ต้องทำเพื่อชาติกับทำเพื่อลูกเมียมึงอะ เมียสามลูกห้าเนี่ยทำก็ไปเถอะค่ะกว่าจะเลี้ยงกันโตอะ ไม่ต้องมาทำเพื่อชาติกับเพราะชาติมีคนอื่นเขาทำอยู่แล้วไม่มีมึงสักคนหนึ่งนะคะประเทศไทยมันก็สามารถไปต่อได้ นะคะและโดยเฉพาะถ้าเกิดว่ามีแต่มึงที่คอยทำลายอยู่เวลานี้ชาติก็ไม่ไปไหนฮะชาติไม่ล่มจมอะไรมึงไม่ต้องมากู้ นะคะ จริงๆเนี่ยมันไม่มีไม่ได้มีแค่สามค่ะ ชัดๆเลยเนี่ยสี่อะ ที่เหลือเนี่ยไม่ได้นับค่ะแต่ถามว่าวันเนี้ย ไม่มีใครอยากจะไปรู้หรอกค่ะว่ามึงจะมีเมียกี่คนมีลูกกี่คนแต่มึงเสือกออกมานะคะกระโดดงับเอง เขาไม่ได้เอ่ยชื่อแต่เหมือนรู้ตัว คือจริงๆในวงการเขารู้กันหมด นะคะที่ทักษิณพูดบอกว่าเมียสามลูกห้าไม่มีงานทำแต่ส่งลูกไปเรียนเมืองนอกเนี่ยใครวะ นะ ใครล่ะ จริงๆแล้วไม่ใช่เมียสามค่ะเมียจริงๆนะมันสี่แต่พอดีเนี่ยนะว่าเขาอยู่เขาเห็นแล้วสันดานไม่ไหวเขาก็เลยหนี ทุกวันนี้เนี่ยนะคะเขาโด่งดังเป็นพลุแตกอะค่ะ เพราะฉะนั้นทักษิณก็เลยใช้วิธีนี้ค่ะ โยก เขาเรียกว่าปักหมุดนะคะที่เคยที่ปักหมุดอยู่ที่ลูกสาวเขาเนี่ยมาปักหมุดที่เขานี่แหละ มึงมาทางนี้เลยค่ะตำบลตำบลกระสุนตกแทนที่จะไปตกที่ลูกสาวมาตกที่กูนี่ เป็นยังไงล่ะดิ้นพล่านกันเลยนะพวกมึงอะประมาณนี้ แค่นั้นเองค่ะ นะฮะมึงมีแต่จะมาตรวจสอบก็เหรอคือดิฉันเคยพูดแล้วในคลิปหลายๆคลิปนะฮะบอกว่าไอ้พวกที่มาแฉว่าทักษิณอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ย มึงแน่ใจเหรือว่ามึงมีแต่มึงที่มึงแฉเขาได้อะถ้าเกิดเขาแฉกลับมึงมั่งเนี่ยมึงจะว่ายังไง แล้วเรื่องที่เขาจะแฉมึงเนี่ยจะบอกเลยนะว่าบอกว่ามึงก็ดิ้นไม่หลุดมึงก็แก้ไม่ถูกมึงแก้ไม่ตกละค่ะ ก็อย่าให้ถึงวันนั้นแล้วพอแล้วไม่หยุดสักทีไม่หยุดสักทีก็จะเอาไว้ทำพ่อเหรอคะ มาไงไปงั้นค่ะก็มึงปลูกดอกอุตภิษมึงจะได้ดอกกุหลาบได้ยังไง นะฮะมึงปลูกต้นดอกดอกอุตภิษเนี่ย มันก็ออกดอกมาเป็นดอกอุตภิษเหม็นไปทั่วบ้านทั่วเมืองอ่ะ นะมึงอยากจะได้ดอกหอมๆขจรกระจายไปทั่วแผ่นดินมึงก็ต้องปลูกดอกไม้ที่มันมีกลิ่นหอมสิควาย นะฮะ แล้วทีนี้ดิฉันถามว่า ไปหาว่าเขาก่างเกินเบอร์เนี่ย มึงเบอร์อะไรคะ ทักษิณกลางเกินเบอร์คือทักษิณเบอร์อะไร แล้วการกลางเนี่ยมันมีเบอร์วัดตรงไหน แล้วทักษิณไปกลางอะไรจริงๆไปดูคลิปที่ทักษิณพูดสิคะก็มึงเล่นเขาก่อนน่ะ แล้วทำไมอ่ะเขาเป็นง่อยเหรอที่จะไม่มีสิทธิ์จะตอบโต้มึงหรือจะฟาดกลับมึงบ้างอ่ะก็รับให้ได้ดิเวลาที่มึงฟัดเขาเล่นงานเขาเนี่ยสารพัดสารเพ เดินไปออกรายการค่ารถอย่ามาบอกว่าไม่ได้ตังค์ช่องอ่ะยังไงเขาก็ต้องยัดเยียดค่าน้ำมันมึงบ้างแหละ นะคะ มึงก็ไปพูดไปอะไรทำให้เขาเสียหายทำให้เขาโน่นนี่นั่นเนี่ย เขาก็ไม่เคยตอบโต้มึงจังๆทีนี้พอสะสมกันนานๆเขาเอาไม่หยุดใช่ไหม ไม่หยุดเขาก็ต้องเล่นบ้างเอ้าตายหาแล้วแม่งดิ้นพล่าน เช็คบิลกูเช็คบิลน้องกูเช็คบิลพรรคกูเช็คบิลเงินกู และกำลังจะเช็คบิลลูกสาวกูกูประกาศที่จะเช็คบิลพวกมึงบ้างเนี่ยดิ้นหาพ่อมึงเหรอคะ เออ มึงจะดิ้นทำไม คือวันเนี้ยลุมเล่นงานเขาทั้งไอ้พวกศัตรูเก่าศัตรูใหม่แม้กระทั่งลูกน้องหรือหมาในบ้านเนี่ยหันกลับมางัดเขามางับเขา เห่ากันโชคใส่เขาอ่ะดิฉันบอกว่าเขาต้องนั่งลงก้มก้มลงยกมือไหว้ให้มึงละเว้นเหรอคะ นะ ไม่มีละค่ะ เช็คบิลกูน้องกูพรรคกูเงินกู กำลังจะเช็คบิลลูกสาวกู แล้วกูจะเอาไว้มึงมึงไว้ทำพ่อทำไม ถึงเวลากูประกาศเช็คบิลมึงบ้าง มึงจะดิ้นหาพ่อมึงเหรอคะ ก็รับกันให้ได้ แล้วถามว่าอย่างทักษิณเนี่ย ไม่มั่นใจในพลังหรือ power ของตัวเองเนี่ยไม่กล้าออกมาฟาดฟันนะคะกับมึงหรอกค่ะ และอีกอันหนึ่งนะคะที่ดิฉันจะต้องเอามาพูดในวันนี้ก็คือ เรื่องของกรณีเช็คบิล คือคำว่าเช็คบิลเนี่ยนะคะดิฉันบอกว่าในทางการเมืองแล้วเนี่ยนะคะการพูดอย่างเงี้ยมันเป็นอะไรที่ ทำให้เกิดความรู้สึกที่เหมือนกับว่าคนที่ทำเนี่ยนะคะมันเป็นพวกมีอิทธิพลเป็นพวกเจ้าพ่อเป็นพวกมาเฟียนะคะหรืออย่างน้อยๆเนี่ยนะคะก็ต้องเป็นคนที่ บ้าอำนาจแหละถึงได้เที่ยวเช็คบิลใครๆคำว่าเช็คบิลในที่นี้เนี่ยทักษิณไม่ได้พูดแม้แต่คำเดียวนะคะดิฉันไปดูคลิปยังไงก็ไม่เห็นก็พวกมึงเอามาเขียนกันเอง และจะบอกนะคะบอกว่า วันเนี้ย นะคะดิฉันมีทั้งนายกที่สู้คน แล้วก็ยังมีนะคะอดีตนายกที่สู้คนแล้วก็ยังมีอดีตนายกที่โคตรสู้คนเข้าไปอีกหนึ่งก็คือแพทองธารสองก็คือเศรษฐาทวีสินและสามก็คือนะคะทักษิณชินวัตร คนเหล่านี้นะคะเป็นคนของประชาชนพรรคการเมืองที่ได้เข้ามาหลังการเลือกตั้งตั้งแต่มีรัฐธรรมนูญปีหกสิบใครจะมาบอกว่าสืบทอดกับเผด็จการนู่นนี่นั่นนะมึงก็ไปอ่านรัฐธรรมนูญให้เคลียร์ก่อน แล้วมึงก็ต้องทำความเข้าใจกับกฎหมายเลือกตั้งนะคะให้เคลียร์ๆกันก่อนแล้วค่อยออกมาพูดค่ะอย่าไปเที่ยวอ่านตามเพจหรืออ่านตามอ่าเพจที่มันอะไรนู่นนี่นั่นแล้วก็ไปเอาตรงนั้นเนี่ยนะคะมาคิดมาโพสต์ค่ะไปหาอ่านแล้วไปหาความรู้ด้วยตัวเองนะคะ กรณีที่ฉันบอกว่า ก็มีไอ้คางคกตัวหนึ่งนะคะตอนนี้ยางหัวยังไม่ตกจริงๆก็ตกแล้วล่ะค่ะซิบซิบแล้วล่ะค่ะแต่ว่าต้องเก็บอาการ บอกว่าโอ้โหนะคะไม่น่าเชื่อเลย เล่นอย่างเงี้ยเล่นใต้เข็มขัด ดิฉันถามจริงนะคะ เขาไปบอกเลยว่าเป็นมึงอ่ะ นี่ร้อนตัวทำไมคะหรือดูร้อนนะบอกให้ ไอ้คางคกเลือดูร้อน นะดูเหมือนแบบเออเหมือนปันปานปันหนึ่งว่าเขาชี้หน้าด่าตัวเองความจริงแล้วดิฉันบอกว่า ถ้าเกิดว่าทักษิณเนี่ยนะจะพูดออกมา หรือทักษิณจะต้องแสดงความเจ็บแค้นโกรธเคืองดิฉันถามว่ามีอะไรไม่สมเหตุสมผลมึงอะทั้งเห่าทั้งกัดเข้ามาเนี่ยนะเป็นปีๆ ซึ่งก่อนหน้านี้ขึ้นเวทีเอาตัวเองเขาแลกไปพูดนะบอกว่า ทุกคดีที่มีเนี่ยไม่ใช่เพราะปกป้องมึงเหรอทุกคดีที่มีเนี่ยไม่ใช่เป็นเพราะมึงเหรอเขาใช้มึงเหรอคะถ้าเขาใช้มึงเนี่ยนะมึงบอกมาเลยว่าวันนั้นสั่งให้กูทำนั่นทำนี่คนก็จะได้รู้ว่าแท้ที่จริงเนี่ยนะมึงก็เคยรับใช้เขามาก่อนอ่ะแล้วตกลงวันนี้ที่มึงมาเห่ามากัดเขาเนี่ยมึงไม่ใช่พวกเนรคุณเหรอ ถูกไหมฮะ แต่ก่อนเนี่ยนะคะเพราะอะไรเข้าใจผิดเหรอเอามึงโง่ได้ยังไงตั้งสิบกว่าปี ถ้าอย่างนั้นเนี่ยถามว่าในวันที่มันมีการ ในวันที่มันมีการ สั่งสลายการชุมนุมเนี่ย เพื่อนๆจำได้ไหมคะว่าก่อนหน้านั้นในคุณวีระมุกสิกพงศ์เนี่ย ซึ่งเป็นประธานนปชหรือหรือเป็นนปชตอนนั้นมีประธานหรือเปล่าดิฉันก็ไม่ค่อยไม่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 ค่อยรู้เพราะว่าไม่ใช่เป็นสมาชิกนปช ก็คือคุณวีระมุกสิกพงศ์เนี่ยนะคะในในเชิงลึกเขาเจรจากันอยู่คือเขาก็ไม่ได้อยากจะมาสลายหรืออะไร นะคะก็คือมีการให้แกนนำเพราะว่าแกนนำเนี่ย จะเป็นคนที่สามารถบอกมวลชนหรือทำให้มวลชนเนี่ยนะคะจะสลายตัวหรืออะไร แกนนำทำได้หมดนะคะ แต่มันมีการบิ้วกันจนกระทั่งในที่สุดเนี่ยนะคะคุณวีระเองนะคะก็ล่าถอยไปแล้วก็แกนนำหลายคนเนี่ยนะคะถอยตัวกันออกไปแล้วเพราะรู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น และณวันนั้นถ้าเกิดว่ามีการนะคะสั่งสลายหมายความว่าสั่งยุติการชุมนุมด้วยเหตุผลว่าพี่น้องประชาชนจะได้ไม่ต้องเอ่อเสี่ยงหรืออะไรพวกนี้ดิฉันถามว่าในเมื่อไม่มีแกนนำแล้วนะคะแล้วในที่สุดเนี่ยนะก็ค่อยๆแบ่งค่อยๆชักจูงคนออกจากพื้นที่ชุมนุมดิมันก็จะไม่เกิดการสูญเสียแต่ใครล่ะที่เป็นคนดึงดันที่จะนะคะที่จะชุมนุมกันต่อไปจนเกิดมาตรการนู่นนี่นั่นอันนี้ฉันไม่ได้หมายความว่านะคะไอ้พวกที่ทำเนี่ยมันถูกต้องนะคะแต่คุณต้องไม่ลืมนะคะ ใครเป็นคนที่ดึงดันที่จะชุมนุมจนกระทั่งมันเกิดเหตุการณ์ นะคะ มันเกิดเหตุการณ์สิบเก้าพฤษภาขึ้นณตอนนั้นวีระมุกสิกพงศ์ก็ไม่อยู่แล้วแกนนำหลายๆคนก็ไม่อยู่กับตรงนั้นแล้วเขาแยกตัวบางคนลี้ภัยไปต่างประเทศก่อนหน้านั้นแล้วด้วยซ้ำไป นะคะดังนั้นเนี่ยถ้าจะมาพูดบอกว่าเฮ้ยตัวเองแม่งต้องไปติดคุกแทนมึงกูที่กูสู้มีคดีทุกวันนี้เพราะมึงไม่ใช่เหรอแล้วแล้วแล้วไงมึงจะเอาคืนเหรอ แล้วฉันถามว่าถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะคะมึงก็พูดมาดิ มึงก็ไม่เคยพูดเลยว่าที่ทำมาทั้งหมดเนี่ยคืออะไร ถ้าจะบอกว่าที่ทำไปทั้งหมดเพราะกูโง่กูไม่รู้ว่าเขาเป็นยังไงมึงต้องโง่นานขนาดนั้นเลยเขาตั้งสิบกว่าปี นะคะตกลงโง่นะคะหรือว่าตอนนั้นได้ประโยชน์เอาดีๆ ไปให้สัมภาษณ์นะฮะไอช่องช่องหานี่ก็จังเลย นะสร้างช่องมาด้วยเงินมหาศาลก็เอาแต่ไอคนอย่างเงี้ยนะคะมาออกเห็นประชาชนเป็นอะไรคะ ถ้าสมมุติว่าทักษิณเนี่ยนะเป็นนักโทษเป็นคนที่ไปนอนชั้นสิบสี่เป็นคนที่ไม่ติดคุกแม้แต่วันเดียวนะคะแล้วก็ต่างกันกับไอ้คนที่ออกมาเห่าเนี่ย ช่องมึงจะดูดีมีชาติตระกูลกว่าไหมถ้าไม่เอาคนแบบนี้มาออกอ่ะจนดิฉันบอกว่าไม่ดูแล้ว